เออนุ่นฉันสอบวิชาของอาจารย์ภูวดลน่ะได้คะแนนเยอะกว่าแกอีกนะ
จ้าไม่คนขี้อวดแบบนี้เกียรตินิยมคงไม่ไกลแล้วมั้ง
แหมฉันก็ขออวดหน่อยเถอะนานๆฉันจะทำได้ดีกว่าแกอะ
แกจะมาคิดแข่งกับฉันทำไมเนี่ยฉันไม่ได้เห็นแกเป็นคู่แข่งเลยนะ
เออแกฉันขอยืมโน้ตบุ๊กแกทำงานได้ปะของฉันเพิ่งพังไปเมื่อคืนเอง
ได้ดิฉันทำการบ้านเสร็จพอดีเดี๋ยวแกแวะไปเอาที่ห้องฉันเลยแล้วกันเดี๋ยวฉันต้องไปทำงานพาร์ทไทม์ต่อ
แกนี่ก็ขยันเหมือนกันเนาะไม่คิดจะพักบ้างเลยเหรอ
อยู่เฉยๆมันก็เบื่อแล้วฉันก็อยากแบ่งเบาภาระแม่ด้วย
นุ่น เราชื่อแม็กนะ เราซื้อขนมมาฝาก จะเป็นอะไรไหมถ้าแม็กอยากรู้จักนุ่นเพิ่มอะ
มารับฉันเหรอ ฉันยังไม่เลิกงานเลยนะ
แก ฉันมีเรื่องว่ะ
มีอะไรอะเรื่องใหญ่เลยเหรอ
คือแม่ฉันหาค่าเทอมให้ไม่ทันอ่ะถ้าไม่จ่ายเทอมนี้ฉันก็ไม่ได้ฝึกงานแล้วก็ไม่จบพร้อมเพื่อน ฉันจะทำยังไงดีอ่ะแกช่วยฉันคิดหน่อยสิ
แกขาดอีกเท่าไหร่ถึงจะครบ
5,000
นุ่น เราซื้อขนมมาให้อะ
ขอบใจนะนาย
แหมมีแต่ของนุ่นทั้งออฟฟิศเนี่ยมีนุ่นคนเดียวหรือไง
ก็เราเห็นว่านุ่นชอบกินเราก็เลยซื้อมาฝากอ่ะ
เดี๋ยวเราขอตัวไปคุยธุระก่อนนะ
อืม ปิม
มีอะไร
เพื่อนเธอน่ารักอ่ะช่วยเราจีบหน่อยสิ
นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะจะได้ไม่เสียเวลานุ่นเขาคงไม่ชอบผู้ชายแบบแกหรอกอย่าไปเสียเงินซื้ออะไรให้เลยเปลืองเปล่า
โหปิมพูดตรงเกินไม่รักษาน้ำใจกันเลย
ๆฉันเป็นเพื่อนนุ่นฉันรู้ดีสเปคของนุ่นอะไม่ใช่แบบแกหรอก
อันนี้ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวไปส่งเอกสารก่อนนะ
ปิม ตอนนี้นุ่นก็เปิดทางให้เราจีบแล้ว เราไม่รู้นะว่าทำไมปิมถึงแนะนำเราแบบนั้นนะ
ก็คงจะเปลี่ยนรสนิยมแล้วล่ะมั้ง ฮะ อะไรนะป้า
ไม่เป็นไรนะแก เดี๋ยวแม่แกก็ได้ผ่าตัดแล้ว
แล้วจะให้ฉันทำยังไงล่ะ ค่าผ่าตัดแม่ฉันตั้ง50,000ฉันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นหรอก
เอามารักษาแม่หมด แล้วแกจะเหลือเงินที่ไหนใช้ล่ะ
ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย แกช่วยฉันหน่อยนะ ฉันไม่อยากให้แม่เป็นอะไรอ่ะ
ฉันโอนไปแล้วนะปิม 45,000 ใช่ แกจะได้มีเก็บไว้ใช้ด้วยไง โอเค แม่เป็นไงแล้วบอกฉันด้วยนะ ส่วนเรื่องงานอะไม่ต้องเป็นห่วง
นุ่นคิดดีแล้วเหรอที่ไปกู้เงินมาให้ปิมแบบนั้น
ทำไมล่ะ ปิมเขาก็เพื่อนนุ่นนะ
นายรู้ แต่นายก็แค่กลัว
แม่ของปิมก็เหมือนแม่ของนุ่นนั่นแหละ
นุ่น วันนี้แกไปกินข้าวบ้านฉันนะ พอดีว่าฉันบอกแม่ให้ทำกับข้าวไว้ให้แล้วอะ
ทำไมแกไม่บอกฉันก่อน ฉันเพิ่งนัดกินข้าวเย็นกับนายไปเมื่อกี้เอง
เฮ้ย ไม่เป็นไร นุ่นไปกับปิมเถอะกับนายไปตอนไหนก็ได้
ปิม หัวหน้าเรียกพบ
ฉันดีใจกับแกด้วยนะ ที่ได้เลื่อนตำแหน่ง
มันก็สมควรได้ปะแกก็รู้ว่าความสามารถของฉันอะมันถึงอยู่แหละ
จ้า ฉันรู้เพื่อนฉันเก่ง แม่แกคงภูมิใจแย่เลย
คราวเนี้ยฉันก็ชนะแกจนได้นะนุ่น
นี่แกพูดเหมือนเรากำลังแข่งกันอยู่เลยนะ
เออใช่ ตอนเนี้ยเงินเดือนฉันก็มากกว่าแกแล้ว ที่คุยคุยกันไว้ก็35,000มากกว่าแกเกือบหมื่นใช่ไหมนุ่น
อืม ดีเลย ต่อไปนี้แกก็ไม่ต้องติดขัดอะไรแล้วเนาะ
ส่วนเงินที่ฉันยืมแกไปอ่ะ ตอนนี้ฉันได้ปรับตำแหน่งแล้ว ขอจัดการเคลียร์ค่าบัตรเครดิตอะไรให้เรียบร้อย ฉันจะทยอยคืนให้นะ
เดี๋ยวจัดการให้นะคะผู้จัดการ
อืม แกนี่ก็เป็นลูกน้องที่ใช้ได้เหมือนกันนะ
ชมอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องให้รางวัลด้วย
แต่ตอนเนี้ยฉันยังไม่มีเงิน40,000คืนให้นะ เพิ่งจ่ายค่าบัตรเครดิตไปอ่ะ
อืม มีตอนไหนค่อยให้ฉันแล้วกัน
งั้นทำงานที่ฉันสั่งให้เรียบร้อย ขอส่งก่อนเที่ยงนะ
ได้จ้า อยากสั่งอะไรก็สั่งมาเลยเต็มที่เพราะเดี๋ยวเดือนหน้าจะไม่มีลูกน้องอย่างฉันได้ใช้แล้วนะ
แกหมายความว่าไง จะลาออกเหรอ
ก็ไม่เชิงหรอก พอดีฉันได้งานใหม่อะ
งานใหม่ งานอะไรเหรอนุ่น
ฉันได้งานที่ 5PM บริษัททำเว็บไซต์อะเริ่มงานเดือนหน้า
หรอ แล้วที่นั่นเขาให้เงินเดือนแกเท่าไหร่อ่ะ
ก็ รวมๆ45,000
โห แกได้เงินเยอะจัง งั้นแสดงว่าหนี้ที่ฉันติดแกอะก็ไม่ต้องคืนก็ได้มั้ง เพราะว่าแกทำงานเดือนหนึ่งก็น่าจะได้คืนแล้วนี่
แกพูดเล่นปะเนี่ย
ทำไมนุ่นต้องชนะฉัน ต้องอยู่เหนือฉันทุกอย่างเลยวะ ฉันจะไม่ยอมให้แกมีชีวิตที่ดีกว่าฉันแน่นอนนางนุ่น
งานทิ้งท้ายเหรอ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันก็จะไม่อยู่แล้วนะ
ขอก่อนเที่ยงนะ
ปิมคุณหน่องเรียกอ่ะ นุ่นด้วยนะ แต่ให้ปิมเข้าไปก่อน
คุณทราบใช่ไหม ว่าคุณนุ่นจะออกไปทำงานที่อื่นในวันพรุ่งนี้
ค่ะ นุ่นรายงานฉันแล้ว
แล้วคุณทราบไหมว่าเป็นบริษัทอะไรอยู่ที่ไหน
รู้แค่ว่าบริษัทชื่อ 5PM แต่ไม่ทราบจริงๆค่ะว่าอยู่ที่ไหน เพราะฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว
แต่คุณเป็นเพื่อนกับเขาไม่ได้ถามอะไรหน่อยเหรอ
ค่ะ ฉันไม่ได้ถาม นอกจากเขาจะบอกเอง
ในฐานะที่คุณเป็นหัวหน้าของคุณนุ่น ฉันถามหน่อยสิ คุณคิดยังไงกับพนักงานคนนี้
ฉันคิดว่านุ่นไม่มีความรับผิดชอบ และไม่มีความรู้กับตำแหน่งที่ทำ นุ่นออกไปจากบริษัทเราก็ดีแล้วนะคะ จะได้หาคนที่เหมาะสมเข้ามาทำแทน
แล้วคุณเคยตักเตือนเขาในฐานะหัวหน้าบ้างไหม
ไม่เคยค่ะ เพราะฉันคิดว่านุ่นเองอาจจะมองว่าฉันเป็นเพื่อนที่ใจดำ ฉันเองก็ลำบากใจนะคะ เพราะหลายครั้งงานฉันก็ต้องเอามาแก้เอง
ถ้าจะให้ประเมินพนักงานคนนี้ คุณคิดว่าจะให้คะแนนเท่าไหร่
สำหรับฉันให้ติดลบเลยค่ะ
และในส่วนของความเป็นเพื่อน คุณมีมุมมองยังไงบ้าง
คุณหน่องหมายความว่ายังไงเหรอคะ
ฉันก็แค่อยากรู้ว่าคุณเป็นเพื่อนแบบไหนกันแน่ นุ่นเข้ามาได้เลยจ้ะ มีจดหมายส่งไปที่บริษัท 5PM บริษัทใหม่ที่คุณจะย้ายไปทำงานในวันพรุ่งนี้
นี่เป็นรายงานพฤติกรรมคุณนุ่นจากบริษัทเก่าค่ะ ฉันเห็นว่าคุณหน่องเป็นคนรับพนักงานคนนี้เข้ามาเอง เลยอยากให้พิจารณาค่ะ
จดหมายจ่าหน้าซองว่ารายงานพฤติกรรมซึ่งเป็นชื่อของคุณ ฉันเชื่อนะที่คุณบอกว่าไม่รู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับบริษัท 5PM ที่คุณนุ่นจะย้ายไปเลย คุณนุ่น คุณไม่ได้บอกหัวหน้าคุณเหรอว่าคุณจะย้ายไปทำตำแหน่งในเครือไม่ใช่บริษัทที่อื่น
ไม่ค่ะ ไม่ได้บอก
ไม่แปลกหรอกค่ะที่คุณปริมจะไม่รู้เรื่องนี้เพราะจะมีแค่พนักงานที่ถูกแต่งตั้งเท่านั้นที่จะรับทราบ
ปิม แกทำแบบนี้กับฉันได้ไง
ไม่ใช่ฉันนะ ฉันไม่รู้เรื่องนี้จริงๆ
แต่จดหมายนี้มันมีชื่อแกรับรอง นี่แกลงทุนใช้ข้อมูลจริงเพื่อให้ฉันดูเลวร้ายขนาดนี้เลยเหรอ
ว่าไงคะคุณปริม คุณนุ่นคือคนที่ฉันคัดมากับมือคุณจะบอกว่าเขาไร้ศักยภาพอย่างนั้นเหรอ
ใช่ ฉันเป็นคนทำเอง
นี่แกทำแบบนี้กับฉันได้ไงอ่ะ ฉันไม่ใช่เพื่อนแกเหรอ
ก็เพราะว่าฉันเกลียดแกไง แกทำอะไรก็สำเร็จทุกอย่าง มันต่างจากฉัน ทำอะไรก็ล้มเหลวไปหมด
แต่นุ่นเขาดีกับปิมตลอดเลยนะ นี่คือสิ่งที่ตอบแทนกันเหรอ
ฉันไม่อยากจะคิดเลยนะ ว่าถ้าจดหมายฉบับเนี้ยมันไม่ได้ถูกส่งไปที่บริษัทในเครือ ฉันจะถูกสังคมเข้าใจผิดขนาดไหน
คุณปริม สิ่งที่คุณทำมันร้ายแรงมากโทษคือไล่ออกสถานเดียว คุณนาย ฝากแจ้งฝ่าย HR ด้วยนะ
ได้ครับคุณหน่อง
คุณปริม ฉันจะบอกอะไรให้อีกอย่างนะ การที่คุณได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าเป็นเพราะคุณนุ่นเสนอชื่อของคุณ ไปยังทีมผู้บริหาร
นุ่น ฉันขอโทษ ฉันผิดไปแล้วจริงๆอ่ะ แกช่วยไปคุยกับคุณหน่องได้ไหม ว่าอย่าไล่ฉันออกเลย แกพูดอะไรสักอย่างสิ นี่ฉันเพื่อนแกนะ
ฉันจะด่าแกก็ได้นะ แต่ฉันแค่รู้สึกว่ามันเสียเวลาที่ต้องมาเสวนาแก
นุ่น นุ่น